พี่ครับ 1.9 เอาแบบยอดฮิตน่ะ ปี 20ผ่อน 8,000มีบอ
เออ
เดิมเดิม
มี เดิมๆ
เดิมเลย
ที่อีซูซุออกรุ่นไหนรุ่นตัวธรรมดา
ครับ
จะขายดีที่สุดก็คือตัวนี้
ตัวนี้เลย
แล้วก็มีรถมีเยอะที่สุดแล้วก็ขาดตลาดเยอะที่สุดแต่ตอนมันขาดตลาดนี้เขาไม่มีรถเลยนะ
ครับ ไม่มีรถเลย
แต่เรามีรถ
มีรถตลอด
ตลอด
มีให้ตลอด
เขาจะขาดแต่เรามีตลอด
มีตลอด
นะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากตัวนี้ D-Max Isuzu
1.9
1.9 ตัว S
ตัว S ตัวโล่ครับผม
นี่เลย ไป
เดิมเลยนะ
เดิม ร้อยเป็นล้อกระทะเลย
โอ้เดิมเลยตีเนี่ยยางบิดตูนด้วย
ใครไม่อยา
โอ้โห
กได้ล้อแม็กหรืออะไรก็เอาเดิมๆได้
ครับแต่ผมเปลี่ยนใจแล้วผมอยากได้ล้อแม็กงามๆคือจังอันนี้ได้ป่ะพี่
ฮะ
อยากได้ล้อแม็กงามๆ
ได้
ใส่ไห้อยู่เนาะ
ใส่ได้ แบบไหนก็ได้ขอให้บอก
ครับรถล็อก
นะ รถล็อก
บ่มีกุญแจ
ก็ไม่ต้องดูหรอกรถเดิม
รถเดิมไลเนอร์ก็เดิมๆสวยอยู่เด้พี่
<laughs> เดิมเดิมทั้งคัน
พี่ครับ
ครับ
ฟรีดาวน์ป่ะครับ
ฟรีดาวครับ รถมันล็อกครับจะเปิดทำไมครับ
ก็คิดว่าล็อกฟังเดียวเนาะ
อันนี้ก็
โอ้เดิมฮอดบอพุ่นตัวนั้น
เดิมเดิมทุกอย่าง
8,000 ใช่ไหมพี่
8,000
แม็กใหม่
แม็กใหม่
ได้ปะ
ได้
มอเตอร์ไซค์คือได้คือหมูเขาปะ
มอไซค์ก็ได้
ได้คือหมูเขาอยู่นะโอ้พี่คือใจดีแท้
ใจดี
ฟรีดาว
ฟรีดาว
โอ้โห
ฟรีดาวแจกมอไซค์แถมแม็กแถมแม่ทุกอย่างแหละนะเอาไปจนสะใจเอาเป็นจนแบบว่าลูกค้าจนบอกว่าไม่ต้องให้แล้ว
พี่ครับไม่เอาแล้วเกรงใจ
พอเถอะ
อ๋อประมาณนั้น
ให้กำไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนั้นถ้าใครสนใจเนี่ยคือตัวเนี้ยผมอยากจะบอกว่าเรามีเยอะ
มีเยอะครับ
ถ้าเกิดลูกค้าเห็นรีวิวแล้วดูคันนี้ไว้แล้วบางทีอาจจะไม่ได้เลขทะเบียนคันนี้
จ้ะ
เราก็มีอีกเยอะที่มันเหมือนกันนะตรงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นรุ่นยอดนิยม
จ้ะ ครับ รุ่นยอดนิยม
บางทีลูกค้าอีกคนนึงมาพร้อมทำสัญญากว่า
ที่ ตอนเนี้ยที่ผมเดินทั้งโชว์รูมพี่เนี่ยตัว S เนี่ยไม่ค่อยมีนะมีแต่ตัวแบบ LDA
คือมันสับไปเรื่อยไงมันมาเรื่อยๆพอมันมาก็หมดมาก็หมด
อะไรเงี้ย ครับ มาหมด
นะอย่างตัวเนี้ยคืออยากให้ลูกค้าไม่ต้องกังวล
ครับ
จองเข้ามาถ้าเกิดไม่ได้คันนี้ก็ได้คันอีกคันหนึ่ง
ต้องดีกว่าแน่นอน
ที่เหมือนกันและดีกว่าแน่นอน
ครับผม
นะมาเถอะมันเหมือนกันแต่แค่บางทีอาจจะไม่ล็อกคันนั้น
จ้ะ ครับ
เราขออนุญาตพูดตรงๆเพราะว่าบางที
เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเงินจอง
ไม่ได้เก็บเงินจองไม่ได้เก็บอะไรเลยแล้วบางทีลูกค้าคนเนี่ยเขามาจองก็จริงแต่เขาไม่ทำสัญญาปล่อยไปอาทิตย์หนึ่งแล้วคนอื่นมาทำสัญญาวันนี้จองวันนี้
ครับผม ครับ
เราก็ควรจะต้องให้สิทธิ์เขาก่อน
ครับ
นะ
แม่น
ประมาณนี้
ควรให้สิทธิ์คนที่ทำสัญญาก่อนเอกสารพร้อมก่อน
ก่อน ก็เอาจริงว่าคือจริงๆมันก็ถูกต้องไหมก็อาจจะไม่ถูกต้องเพราะว่าเขาจองก่อนแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมก็ต้องแบกต้นทุนไว้เยอะ
ครับ ครับ
ใช่ไหมจอง10 คันคันละ400,000ก็4
แม่นครับ
ล้าน
ครับ
แล้วไม่ได้ขายมาจองไว้เฉยๆอย่างที่เคยว่าไป มันก็ทำอะไรไม่ได้สู้ดีอะขายให้ลูกค้าไปเรื่อยๆก่อนพอลูกค้าคนที่พร้อม
แม่น
ที่จองไว้ก่อน
ครับ
มาดูสนใจก็เอาคันใหม่ก็ได้หรือถ้าเกิดไม่ถูก้ใจก็ไม่เป็นไร
ได ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เอาเงินจองอยู่แล้ว
แต่เรามั่นใจว่า 100 คนน่ะก็
ครับ ไม่หนี
99.99 เอาทุกคน
ไม่หนีแน่นอนครับผม
นะก็จะบอก 100% เดี๋ยวก็จะหาว่าขี้โม้
คีโม
เอา 99.999 แล้วกัน นะเหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อยนึง
นะ
เอาก็ยังดีที่เหลือให้คนอื่น
ใครสนใจนะครับเข้ามานะครับกับ
ครับผม
D-Max ตัว SP 20 ผ่อนประมาณ
8,000 ตลอดสัญญา
อ่ะโอเคครับมาได้เลยนะแม็กมอไซค์แถมหมดนะกับเตียบัท่าครับผมบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วแล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในปัตตภีนี้ที่แถมมอเตอร์ไซค์รถใหม่ Honda นะครับสวัสดีครับ